สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีมีนค่ะและนี่คือดวงประจำเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะหนึ่งปีที่ผ่านมา ทบทวนตัวเองด้วย นะคะว่า ทำไมเราถึงล้มเหลว ทำไมเรื่องนี้เราถึงประสบความสำเร็จ เราทำเรื่องไม่ดีอะไรเอาไว้ แก้ไขได้ไหม ล้างไม่ได้แน่ แก้ไขดีกว่า เป็นต้นทำอย่างนี้เอ๊ะเราทำแบบนี้เราประสบความสำเร็จ แต่เราทำแบบนี้เราล้มเหลว น่ะเรามีประสบการณ์จากตรงนั้นมาแล้ว นำไปต่อยอดทำใหม่ ในปีต่อไปนะคะ สู้ๆต่ออย่าท้อนะคะ เรามาเริ่มที่การงานเลยแล้วกันเอ่ยซะยาวเลย นะในเดือนนี้ โอกาสที่มาถึงนั้น ตามที่คุณได้คิดและวางแผนเอาไว้ ใช้เวลานานหน่อยนะคะ ที่มันจะประสบความสำเร็จ เดือนนี้สำเร็จไหมยังค่ะ ยัง อาการหนักน่าเป็นห่วง อืม ตัวคุณอย่าทำตัวสบายสบายเอกเขนกมากจนเกินไป เพราะว่ามันมีเรื่องให้คุณต้องแก้ไขอยู่มาก ในเดือนนี้นะคะ แต่ แต่เรื่องการเงินกลับดีซะงั้น เงินทองที่อยู่ในกระเป๋าคุณเข้ามาหาคุณนั้นเยอะมากในเดือนนี้ ซึ่งมาจากการพลิกแพลงไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นของคุณ นะคะ แต่คุณต้องกระตือรือร้นเพิ่มเพิ่มขึ้นใหม่นิดนึงอย่าทำตัวเอกเขนกมากจนเกินไป นะคะปัญหาที่เข้ามานั้นมันมีอยู่ ใช้เวลาอย่างมากในการแก้ไขและเคลียร์มัน คุณต้องมองการไกลไปถึงอนาคตข้างหน้าด้วย ถึงจะรอดพ้น เดือนนี้ยังไม่รอดนะคะ แต่บังเอิญมี เรื่องทรัพย์เรื่องเงินเข้ามา support ค่อนข้างมากในเดือนนี้ สรุปการเงินผ่านนะคะแต่การงานเดือนนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ นะ ถึง The Star จะเป็นไพ่ใหญ่ก็ตาม ถึง The World จะเป็นไพ่ใหญ่ก็ตาม นะคะเพราะตำแหน่งนี้ค่อนข้างหนักเลย แปดดาบหนักมากค่ะเป็นไพ่ที่ ในด้านในด้านลบที่เลวร้ายมาก เพราะฉะนั้นอย่าทำตัวตามสบายมากเกินไป นะคะให้เร่งมือเข้าไว้ให้เร่งมือเร็วๆวางแผนเอาไว้ให้มันดีๆ แล้วมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีใช้เวลาหน่อยนึง นะคะ นะต่อไปเรามาดูเรื่อง สุขภาพกันบ้างเออแต่เรื่องการเงินคุณผ่านนะคะเรื่องการงาน ห้าสิบ ห้าสิบ นะ เรื่องสุขภาพของคุณในเดือนนี้ดูท่าไม่ดีเลยคุณดูอึดอัดในใจของคุณนะในใจของคุณดูอึดอัด อย่าลืมนะคะความเครียดนั้น จะนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโรคกระเพาะอาหารโรคในช่องท้อง มาแน่เดือนนี้ หนี้สินต่างๆค่อยๆเคลียร์ไป นะคะ เคลียร์คือจ่ายด้วย เคลียร์กับเจ้าหนี้ด้วยเขาได้ไปคุยไอ้ไปปรับหนี้อ่ะในช่วงก่อนเห็นไหมคะที่เขาได้ไปปรับหนี้จาก เอ็น พี แอล เป็นหนี้ปกติไปเลยเห็นไหมหนี้เสียเป็นหนี้ดีไปเลย ยิ้มแฉ่งกันทั่วหน้าทั้ง ลูกหนี้และเจ้าหนี้ ลูกหนี้ก็มีปัญญาจะจ่ายเจ้าหนี้ก็ได้ตังค์เป็นต้นอันนี้เป็นต้นเฉยๆนะคะเพราะว่าดูตรงนี้คุณก็น่าจะรู้แล้วว่าคุณจะทำยังไงนะแต่อย่าลืมนะคะได้เงินมาแล้วไปใช้หนี้ใช้สินหมดหมดไม่ใช่นะ แบ่งเก็บ นะคะเอาไว้ใช้จ่ายในบ้านด้วยแล้วก็ใช้จ่ายส่วนตัวด้วยแล้วก็อย่าลืมเก็บ เอาไว้ใช้ในยามที่เราทุกข์ยากเท่านั้นตั้งเป้าเอาไว้ในใจแบบนี้ นะคะ ลามปามไปนู่นและสรุปสุขภาพก็ผ่านนะคะ ถ้าไม่ผ่านก็ต้องไปหาหมอ ซื้อยากินเองไม่หายไปหาหมอค่ะรับรองหายชัวร์ นะคะผ่านนะเดือนนี้ผ่าน ต่อไปเรื่องความรักกันบ้าง ในเดือนนี้ ถ้าหากคุณโสดโสดโสดคุณไม่มีใครเลย นะ คุณลองเปลี่ยน movement ตัวเองไปเที่ยวบ้างเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติที่มีน้ำทะเล นะคะหรือหรืองานเลี้ยงงานแต่งงานงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่ อืมอย่าทำตัวธรรมดา ให้ทำตัวให้ดูสวยดูหล่อ อืม ส่วนคนโสดที่ได้เล็งเอาไว้ละคนนี้สวยหล่อน่ารักเหลือเกินทนไม่ไหวต้องจีบซะหน่อย ไม่ได้แห้วกินแห้วนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ตามนี้ทะเลาะกันละ ตามนี้ทะเลาะกัน ทีนี้การง้อคืนดีมันก็ต้องปรากฏขึ้นใช้เวลาหน่อย นะคะใช้ความสม่ำเสมอหน่อย นะนึกย้อนถอยหลังกลับไปในวันที่เรา พบรักกันใหม่ๆแต่งงานอยู่กินกันใหม่ๆเป็นต้นนะคะดึงอารมณ์นั้นกลับมานะแล้วก็อ่ะ ค่อยๆคุยกับแฟน นะคะ ไม่มีปัญหาไม่เลิกลากันหรอก มันลิ้นกับฟันอะธรรมดาเล็กๆน้อยๆเอง เล็กๆน้อยๆเองนะคะ ไม่มีไม่มีเรื่องอย่างนั้นเกิดขึ้นนะคะ อืม นะเคลียร์ปัญหาใจกันได้แล้วก็นะคะ อยู่ <laughs> ก็ชวนกันไปนึกถึงความหลังนะคะ วันที่พบกันครั้งแรกที่ไหนเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ แต่งงานวันนี้วันครบรอบวันแต่งงานวันไหนเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ นะคะ มาเรามาสรุปตามหน้าไพ่นี้ดีกว่า เรื่องที่จะติติงคุณนะคะ อืมปัญหาหนักของคุณในเดือนนี้คือเรื่องหนี้สิน เรื่องที่คุณไปเซ็นสัญญาอะไรเอาไว้ เรื่องที่คุณไปรับปากรับคำอะไรเอาไว้ นะคะ ชำระ การชำระตรงนี้ไม่จำเป็นต้องหมดเกลี้ยงไปเลย หรืออาจจะต้องพลิกแพลงไปได้เอาเป็นทรัพย์สินเอาของไป ไป ไปใช้หนี้แทนหรือเข้าโรงรับจำนำหรือเอาเอาเอาของที่เรามีอยู่ไปขายค่ะ นะคะของเก่า <laughs> เอาไปขายแล้วก็มาชำระก็ได้แต่เดือนนี้คุณได้เงินเยอะนะแต่คุณมีได้จ่ายจ่ายเยอะจ่ายอะไรจ่ายหนี้เนี่ยแหละ แต่อาจารย์เชื่อมั่นว่าคุณทำได้คุณผ่านเพราะว่าเดือนนี้คุณได้เงินเยอะมากน่าจะมาจากการรีไซเคิลของเนี่ยแหละ ตามหน้าไพ่นี้นะพลิกแพลงไปตามสถานการณ์ ก็คงจะเป็นการอ่าเอาของเก่าไปขายนะขายอะไรไม่รู้โทรศัพท์เอ่ยรถมอเตอร์ไซค์เก่าเอ่ยอะไรเอ่ยที่มันพอจะเป็นเงินเป็นทองมาใช้จ่ายได้ เยอะพอตัวจ่ายเยอะนะคะเดือนนี้แต่คุณก็ได้เยอะตามซะงั้น อืม <coughs> เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ก็ให้คุณผ่านในเดือนนี้แต่ว่าคุณก็เครียดอยู่มันก็หนักอยู่สำหรับคนคนหนึ่งที่จะต้องมาแบกรับปัญหาอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นแล้วคุณควรจะพูดคุยกับแฟนซึ่งอาจจะเป็นต้นเหตุของการทะเลาะกันนะคะเป็นต้นพ่อแม่ปรึกษาพ่อแม่ปรึกษาเพื่อนให้มันได้พูดคุยออกมา <coughs> แล้วคุณก็จะรู้สึกสบายใจนะคะ ปัญหานี้เคลียร์ได้ไหมเคลียร์ได้แก้ไขได้ไหมแก้ไขได้ค่ะในเดือนนี้ สรุปนะคะแต่ก็ต้องพูดไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะเครียดหนัก เป็นโรคกระเพาะอาหารจะตามมานะคะ นะ ประมาณนี้ประมาณนี้เดือนนี้เป็นเดือนเดียวเองไม่ได้เป็นทั้งปีไม่ได้เป็นทั้งชีวิตนะคะนะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ